สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการขยายพันธุ์ Philodendron นะคะ ตัวนี้ก็คือก้านส้มค่ะ เป็นฟิโลก้านส้มนะคะ ซึ่งต้นนี้ก่อนหน้านี้นะคะ ฝนได้ทำการตัดเตือนเขาไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการนำลงมา ย้ายปลูกนะคะ ให้เขาเนี่ยไม่มีอาการสลบ ก็คือไม่ให้มีอาการใบเฉานั่นเองนะคะ หรือว่าทิ้งใบ ถ้าเรานะคะใช้วิธีตัดเตือนแบบนี้จะทำให้เขานะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะฟื้นตัวได้เร็วด้วย ถ้าเราตัดลงมาหรือว่าการที่เขาจะมีอาการ เอ่อใบอ่อนอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะไม่กลางหรืออะไรเงี้ยก็จะน้อยลงค่ะ ปัญหาจากการที่เราตัดย้ายเขาลงหรือว่าแยกต้นเขานะคะ ก็จะไม่ค่อยมี ฉะนั้นนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ด้วยด้วยวิธีการตัดเตือนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะ ในการที่จะขยายพันธุ์ไม้ใบของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ อันนี้นะคะ ฝนตัดเตือนไปแล้วนะคะหนึ่งอาทิตย์นะคะหนึ่งสัปดาห์นั่นเอง ผลปรากฏว่ายังไงนะคะ นี่ค่ะ ต้นของเขานะคะ ก็ใบแข็งแรงสดชื่นดีนะคะ ไม่มีใบไหนเฉาเหี่ยวเลยเนาะแล้วก็ แผลของเขานะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ไม่มีอาการเน่าเลย วันนี้นะคะ ฝนก็เลยจะมาทำการตัดลงนะคะ เพื่อที่จะนำมาชำใส่กระถางเอาไว้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็เราได้ทำการตัดเตือนไว้แล้ว ฉะนั้นเวลาที่ อ้อเดี๋ยวก่อน และวัสดุนะคะที่ฝนจะใช้ในการชำหรือว่าในการปลูกต้นฟิโลก้านส้มนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกัน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นวัสดุปลูกนะคะ ซึ่งผสมมีส่วนผสมของขุยมะพร้าว มูลไส้เดือน ดินหมักใบก้ามปูนะคะ แล้วก็หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์อะไรทำนองนี้ แล้วก็มี ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ที่ฝนมีส่วนผสมเยอะแยะพวกนี้นะคะ ก็เนื่องมาจากว่า ฟิโลนะคะเขาเป็นพืชที่ ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะ เน่าได้ ฝนก็เลยจะใส่พวกหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ ลงไป หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีก็สามารถใช้เป็น มะพร้าวสับก็ได้นะคะ มะพร้าวสับสองต่อหนึ่งนะคะ อัตราส่วนคือสองต่อหนึ่ง มะพร้าวสับสองส่วน ดินหมักใบก้ามปูหรือว่ามูลไส้เดือนนะคะ อีกหนึ่งส่วนค่ะ ก็นำส่วนผสมนั้นนะคะ มาผสมกันก็ได้ แต่ว่าของฝนเนี่ยมันมีดินจากนู่นนี่นั่นหลายที่นะคะ ดินปลูกกระบองเพชรด้วย ดินอะไรด้วยก็เอามาผสมผสมกันไปนะคะ ฉะนั้นก็เลยจะเป็นลักษณะนี้ อ่ะทีนี้นะคะ นอกจากที่จะมีวัสดุปลูกแบบนี้แล้ว เราก็ต้องมีกระเอ่ออะไรนะ วัสดุรองนะรองก้นกระถางก็ใช้เป็นมะพร้าวสับนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยว มะพร้าวสับตัวนี้นะคะที่แช่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะเป็นครีมสำหรับทาแผลนะคะของ ของต้นไม้ที่เราตัดลงมานะคะ แล้วก็กระถางค่ะ กระถางฝนก็จะใช้เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่อันดับแรกเราก็จะต้อง ตัดข้อนะคะ ตัดตรงที่เรา ตัดตรงที่เรา เอ่อ ตัดเตือนไว้เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้ ตัดออกมาเลย ตรงแผลที่เราตัดเตือนไว้เนี่ยนะคะ เราก็ตัดออกมาเลยค่ะ ชึบ อ่า นี่นะคะ แผลโอเคมาก คือจริงๆเขาก็จะขาดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ขาดนะคะ แล้วก็ถือว่าสมบูรณ์ดีด้วยค่ะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้ยอดนะคะ ส่วนต่อไป ส่วนต่อไปก็คือชิ้นตรงนี้ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้วางข้อนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะว่ามีหนึ่งข้อตรงนี้นะคะ แล้วก็มีหนึ่งใบ แบบนี้นะคะ เรียกว่าไม้วางข้อค่ะ ส่วนใบ เอ้ย ส่วนอะไรนะ ส่วนรากนะคะที่แห้งเหี่ยวมีปัญหานะคะ ก็เอาออกไปได้เลย แล้วตรงนี้นะคะเขาก็จะออกกำลังจะออกรากใหม่หรือว่าตาใหม่ไม่แน่ใจนะคะ อยู่ฝั่งนี้ก็โอเคค่ะ เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ อ่า ตาต่อไป ข้อต่อไปสิ อืม มาข้อต่อไปกันดีกว่า อืออ่า โอเค นี่นะคะ ก็ได้ไม้วางข้ออีกหนึ่งข้อนะคะ สำหรับก้านส้ม แล้วก็ตัวนี้ อันสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็เป็นไม้วางข้อเหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยเขามีข้อดีคือเขามีรากแล้วนะคะ ฉะนั้นตรงเนี้ยจะติดได้ง่ายมากๆเลย แต่การที่จะเอารากออกเนี่ยสิ เดี๋ยวนะ ขอดึงก่อน ก็อาจจะมีรากขาดเสียหายบ้าง แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ นิดหน่อย อ่ะ นี่ประมาณนี้ อ่า เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีไม้ต่อ อืมในกระถางนี้นะคะ เพื่อนๆที่ที่เหลือนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ตอนะคะ ฝนก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขามีรากมาแล้วต้นนี้นะคะ จะโตได้ไวกว่าเพื่อนมากเลยนะ อ่ะ ทีนี้ทั้งได้ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ฝนได้ทั้งหมด สี่ข้อนะคะ กับอีกหนึ่งยอดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวชุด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  อ่า นี่นะคะ เราก็ใส่มะพร้าวสับนะคะ ลงไปเลย รองก้นกระถางก่อน เพื่อไม่ให้วัสดุปลูกของเราเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลุดออกไปจากก้นกระถางนะคะ เพราะว่าก้นกระถางเนี่ยจะมีรูค่อนข้างใหญ่ เราก็ใส่ มะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถางลงไปสักสองกำมือนะคะ แล้วก็ นำวัสดุปลูกตรงนี้ อ่ะ ที่มีส่วนผสมของดินเอย มูลไส้เดือนเอย ขุยมะพร้าวเอยเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปอีกหนึ่งกำมือ เพื่อรอง ในส่วนของก้นกระถางนะคะ แล้วก็นำ ยอดนะคะ หรือว่านำต้นของเขาเนี่ยแหละ เราลงไปเลยค่ะ นี่ฝนจะวางเอียงนิดนึงนะ เพราะว่าอยากจะให้ตรงส่วนนี้นะคะ เขาขึ้นตั้งตรง อืม อ่า ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับการตัด เตือนนะคะ แล้วเราก็ย้ายลงมาปลูกแบบนี้จะทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วมาก หรือบางทีเนี่ยเขาแทบจะไม่ชะงักเลยนะคะ อ่ะ อุ๊ย เสียดาย เสียดายวัสดุ ใส่สักหน่อย อ่ะ ลงไป นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งกระถาง อันนี้คือไม้ยอดนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน อ่ะ ต่อไป เออ เมื่อกี้ฝนก็ลืมนะคะ แต่ว่าเอายอดเมื่อกี้โอเคแหละ ลืมทาครีมนะคะ ลืมทาครีมฆ่าเชื้อ อ่ะ อันนี้แล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ หนึ่งกำมือ ในนี้นะคะ ฝนจะผสม เอ่อ ปุ๋ยออสโมโคสลงไปแล้วนะคะ กะละมังขนาดนี้นะคะ ฝนใส่ปุ๋ยออสโมโคสหนึ่งกำมือนะคะ คือเขาเขาเป็นปุ๋ยละลายช้าอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ในการที่เราจะใส่มากใส่น้อย อันนี้นะคะ เขามีแผล ฉะนั้นฝนจะต้อง ทาแผลให้เขาก่อน ซึ่งตัวนี้นะคะ จากที่ลองใช้มาดีๆ ชอบอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ใช้แทนปูนแดงนะคะ เพราะปูนแดงมันชอบกัดแผล บางทีก็เปื่อยใช่ ฝนก็ใช้อันนี้ดีกว่านะคะ ดูแล้วก็ครั้งที่แล้วใช้ไปก็ถือว่าดีนะคะ แผลไม่เปื่อยเลย แผลของตาเสน่ห์จันเงินฝนนะคะ ที่ทาไปดีมากๆ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว จะรอให้แห้งก่อนก็ได้ หรือจะไม่รอก็ได้นะคะ อ่ะ เรารอสักนิดนึงแล้วกัน ทาทีเดียวเลย แล้วก็อันนี้ อ่ะ นี่ค่ะ นี่ด้วย ทาเข้าไป อืม อันนี้อันสุดท้าย ซึ่งอันนี้ดีงามมาก เพราะว่าเขามีรากนะคะ อย่างเงี้ยจะติดได้ดี แล้วก็โตไวมากๆเลย เพราะเขามีรากเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค เรียบร้อยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็ ใครจะรอให้แห้งก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่รอก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เอ่อแป๊บเดียวเขาก็แห้งอะค่ะ หรือถ้าไม่งั้นนะคะ เราก็อาจจะแบบชำเอาไว้แล้วก็ อีกสักพักค่อยรดน้ำก็ได้นะคะ อ่านี่เสร็จแล้วนะคะสำหรับการ ทา เอ่อครีมรักษาแผลพืชนะคะ อ่าป้องกันการติดเชื้อด้วยอะไรด้วยตามนั้น แล้วเราก็วางเขาลงค่ะ วางเขาลงไปเลยเพื่อปลูกเขานะ แล้วก็ใส่จึ๊บ วัสดุปลูกทึบ ลงไปเลยค่ะ อ๋อ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย อันนี้ก็คือไม้วางข้อนะคะ ได้แล้วหนึ่งกระถาง เดี๋ยวเอาอีกสองกระถางนะคะ ฝนจะบอกว่าไม้วางข้อนะคะ ถ้าเราใช้วิธีตัดเตือนแบบนี้ก่อนนะคะ ดีมากๆนะคะ เพราะว่า เขาจะแบบฟื้นตัวได้เร็วอ่ะ ฝนรู้สึกประทับใจกับการตัดเตือนมากเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่เคยตัดเตือนนะคะ ทดลองใช้ได้เลย ทดลองทำได้เลยนะ อ่า นี่ค่ะ ฝนขอแนะนำ นี่ นี่นะคะ ใส่ลงไป ตั้งให้ตาเขาขึ้นนะคะ แล้วก็เอาวัสดุปลูก ถมลงไปเลยค่ะ ส่วนว่าถ้าทำแบบนี้เสร็จแล้วจะอบหรือไม่อบก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย ถ้าใครที่ถนัดอบชอบอบก็อบ ถ้าใครที่ไม่อยากอบก็ไม่ต้องอบนะคะ แต่เดี๋ยวฝนจะมาบอกทั้งสองวิธีเลยว่าถ้าจะอบต้องทำยังไง ถ้าจะไม่อบทำยังไงนะคะ โอเค ส่วนต้นนี้นะคะมีรากแล้วแข็งแรงแล้ว ก็ใส่วัสดุปลูกลงไปที่ ก้นกระถางประมาณ กำมือครึ่งถึงสองกำมือนะคะ แล้วก็ เอ้ยใส่มะพร้าวสับเนาะ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกนะคะ ลงไปหนึ่งกำมือ เสร็จแล้วก็ วางเขาลงไปเลยค่ะ ถ้ารากเขายาวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ก็คือรากเขาตรงเนี้ยหักได้แต่อย่าให้ขาดนะคะ เพราะตรงเนี้ยของฝนก็หักนะคะ อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะก็คือหักเหมือนกันเห็นไหม ไม่รู้จะไม่ไม่รู้นะคะ ว่าเห็นไม่เห็นแต่ว่าตรงเนี้ยเขาหักนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าให้ขาด หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาเขาม้วนๆม้วนๆขดๆลงไปนะคะ ในกระถางได้เลย แล้วก็ใช้วัสดุปลูกนะคะ ถมทับเข้าไปเลยค่ะ อืมโอเค และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ฟิโลก้านส้มนะคะ ที่ฝนได้ทำการตัดเตือนไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้ววันนี้นะคะก็มาทำการตัดลงค่ะ เพื่อที่จะนำเขามาชำไว้ในกระถางแบบนี้นะคะเออแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะอบนะคะ ก็ไม่ยากเลย เพื่อนๆก็แค่เอาน้ำนะคะรดลงไปที่กระถาง แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะคะ คือปล่อยให้น้ำที่อยู่ในกระถางเนี่ยเขาไหลลงจนหมดนะคะ แล้วก็ค่อยนำไปใส่ในถุงอบค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะไม่อยากจะอบไม่ชอบวิธีการอบนะคะ ก็คืออย่างของฝนเนี่ยจะไม่ได้อบนะคะ ฝนจะเอาไปวางไว้ในพื้นที่ร่ม แล้วก็ใช้วิธีการรดน้ำทุกวันเอานะคะ เขาอาจจะออกรากช้ากว่าวิธีการอบนะคะ แต่ว่าฝนชอบชอบที่จะเอ่อให้เขาได้รับอากาศจริงๆมากกว่าก็เลยจะไม่ได้อบนะคะ เพื่อนๆอาจจะช้านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสค่ะ โอเคนี่นะคะก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ของฟิโลก้านส้มนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ